สำหรับเคล็ดลับ,ลบในการเป็นสาวกลางและก็สุขภาพดีแบบน้องส้มนะครับสิ่งที่น้องส้มขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการดื่มยาน้าสมุนไพรโย,ยงเถิงเป็นประจําทุกวันเพราะว่ายงเถิงน,นะครับมีสรรพคุณขับล้างสารพิษออกจากร่างกายช่วยปรับสมดุลในร่างกายเสริมสร้างเซลล์ใหม่ให้แข็งแรงเสริมภูมิคุ้มกันป้องกันโรคร้ายต่างๆดื่มแล้วไม่เกิดผลข้างเคียงใดๆแล้วก็ไม่มีสารตกค้างในร่างกายด้วยนะครับ น้ำยาสมุนไพรจีนยงเหิงเป็นสินค้าของไทยคุณภาพสูงนะครับมีส่วนผสมของสมุนไพรจีนมากกว่า30ชนิดซึ่งนำเข้าจากประเทศจีนโดยตรงทุกตัวผลิต Ь จากโรงงานที่ได้มาตารฐานผ่านการตรวจสอบทุกขั้นตอนจนได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณาสุขและขึ้นทะเบียนยาแผนโบราณแล้วนะครับเมือ่อ,อด,ดื่มยาน้ำาสมุนไพรยงเหิงระยะหนึ่งนะครับอาการของโรคที่เป็นก็จะบรรเทาลงอย่างไม่นายย่าเชื่อและถ้าดื่มติดต่อกันอาการก็จะดีขึ้นหรือไม่มีอาการอีกเลยนะครับ ดื่มแล้วจิตใจจำมใสช่วยให้อารมณ์ดีผิวพันธ์ผุดผ่องมีน้ำมีนวลดวงตาเป็นประกายสุขใสสมรรถภาพทางเพศดีเยี่ยมเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในวัยทองทั้งหญิงและก็ชายนะครับคุณผู้ชมเองก็อย่าปล่อยให้สุขภาพไม่ดีนะครับต้องรีบดูแลตั้งแต่วันนี้เผื่อในวันข้างหน้าจะได้แข็งแรงสมบูรณ์กันทุกคนเลยแหละครับ